คือเป็นโรคมะเร็งตอนปี ห้าสิบเก้าค่ะเป็นมะเร็งแล้วก็ท้องโตขาบวมขายของไม่ได้ค่ะเพราะคุณเป็นมะเร็งตับ ระยะสามลุกลามเข้าสี่สุดเลยค่ะณตรงนั้นสุดตรงนั้นเลยไม่เดินไม่อะไรเลยบอกหมอหมอบอกกับหนูว่าหนูท้องเสียหนูปวดหลังแต่ทำไมหนูหนูมีโรคนี้มาได้ยังไงและมีเพื่อนมาแนะนำว่าลองทานอาหารเสริมพอลลิตินดูไหมรักษาด้วยกันควบคู่กันกับหมอค่ะสวัสดีค่ะธนพรเข็มทองค่ะก็ตอนนี้อายุห้าสิบแล้วก็คือเป็นโรคมะเร็งตอนปี ห้าสิบเก้าค่ะเป็นมะเร็งแล้วก็ท้องโตขาบวมขายของไม่ได้ค่ะเพราะว่าเสียบลูกชิ้นไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยคือต้องนอนอย่างเดียวเพราะว่าขามันทำอะไรไม่ได้เราต้องใช้ลากไปลากไปเราถึงจะไปเสียบลูกชิ้นเพื่อทำกับข้าวขายมันทรมานมากเวลาขับถ่ายขอโทษนะคะต้องใช้มือแงะไม่งั้นขับถ่ายไม่ได้ค่ะหมอโรงพยาบาลคลองหลวงบอกว่าคุณตรวจก็ไม่พบอะไรแต่มีก้อนเนื้อตรงข้างมุมทางด้านซ้ายสามก้อนและตอนนี้หมอก็เลยส่งตัวไปที่โรงพยาบาลปทุมโรงพยาบาลปทุมก็บอกว่า เดี๋ยววันนี้คงตรวจไม่ทันคนเยอะก็ให้เรากลับก่อนเราเขาบอกว่าเราอะท้องเสียปวดหลังและเดี๋ยวพบกับหมอที่โดยตรงของหมอเลยที่จะรักษาโรคโดนนี้พอมาอีกวันหนึ่งเราทนไม่ไหวแล้วเราปวดมากเราไปก่อนที่หมอจะนัดก็เลยบอกว่าหนูทนไม่ไหวแล้วหนูขอ ตรวจก้อนเนื้อได้ไหมคะเพราะว่าแฟนหนูเคยเป็นหนูกลัวหนูเลยบอกเขาอย่างนี้เขาเลยบอกว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นก็ตรวจได้ครับงั้นให้เราไปเข้าห้องเสร็จพอตรวจเสร็จเขาบอกว่าเดือนหน้าคุณค่อยมาฟังผลก็แล้วกันเขาบอกอย่างนี้เราไปฟังผลเสร็จเขาบอกว่าคุณ คุณเป็นมะเร็งตับ ระยะสามลุกลามเข้าสี่สุดเลยค่ะณตรงนั้นสุดตรงนั้นเลยไม่เดินไม่อะไรเลยบอกหมอหมอบอกกับหนูว่าหนูท้องเสียหนูปวดหลังแต่ทำไมหนูหนูมีโรคนี้มาได้ยังไงแล้วหนูจะทำยังไงดีเขาบอกว่าคุณต้องไปโรงพยาบาลคลองสิบหกคุณต้องไปคีโมฉายแสงคิดขึ้นเลยค่ะเอาโต๊ะวางเกียมจะผูกคอตาย กะว่าจะอยู่ไปทำไมมะเร็งยังไงก็ตายแน่นอนไม่อยู่ดีฝ่าคิดอย่างนี้ในใจเลยขึ้นโต๊ะเลยค่ะนึกถึงทันทีพอขึ้นลูกชายอายุยี่สิบสามปีลูกชายจะอยู่กับใครลูกชายจะกินยังไงและตอนนี้มีเพื่อนมาแนะนำว่าลองทานอาหารเสริมพอลลิตินดูไหมรักษาด้วยกันควบคู่กันกับหมอคือหมอจะบอกว่าให้ทำอะไรเราก็จะทำตามไปกับหมอควบคู่กันเลยทานอาหารเสริมตัวนี้ มาประมาณ สามสี่ เซตระบบขับถ่ายเราก็เริ่มเริ่มจะถ่ายได้แล้วก็ขามันก็เริ่มเบาลงแล้วก็จากที่บวมสองข้างมันจะเหลือเล็กลงเล็กลงดีขึ้นแล้วก็ท้องยุบลงยุบลงมันจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็ต้องทานต่อไปเพื่อให้ร่างกายเราดีขึ้นค่ะหกเดือนที่หมอนัดไปไปตรวจแล้วร่างกายดีขึ้นตับข้างในก็ดีขึ้นตอนนี้ชีวิตดีมากค่ะระบบขับถ่ายทุกสิ่งทุกอย่างร่างกายแบบเดินได้ทุกสิ่งทุกอย่างแบบดีหมดเลยค่ะร่างกายตอนนี้ไม่มีอะไรที่ว่าแย่แล้วค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ไขความลับ สาม กลไก ประโยชน์ของละอองเกสรข้าวไรย์รู้หรือไม่ว่าการเจ็บป่วยหรือความเสื่อมในร่างกายเกิดได้จากหลายสาเหตุ โดยมากจะเป็นการเจ็บป่วยจากภายใน ทั้งโรคมะเร็ง เนื้องอก โรคหัวใจและหลอดเลือด ที่มักเกิดจากความผิดปกติของเซลล์ในร่างกายของเราเอง นักวิจัยจากสหรัฐอเมริกา จึงได้ค้นคว้าและวิจัย สารอาหารจากละอองเกสรข้าวไรย์ที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่มีความสำคัญต่อร่างกายและเซลล์ เช่น กรดอะมิโนจำเป็น กรดไขมันไม่อิ่มตัว และเอนไซม์ ละอองเกสรข้าวไรย์จะเข้าไปทำหน้าที่ในเซลล์ได้ครบทั้ง สาม กลไก คือกลไกที่ หนึ่ง ลดจำนวนเซลล์ผิดปกติ ในร่างกายคนเราประกอบไปด้วยเซลล์กว่า หกสิบ ล้านล้านเซลล์ โดยเซลล์เหล่านี้จะมีการเกิดและตายลงไปในทุกๆวัน ซึ่งบางทีเซลล์อาจจะมีการกลายพันธุ์ได้ กรดอะมิโนในละอองเกสรข้าวไรย์จะเข้าไปควบคุมเซลล์เหล่านั้นไม่ให้ลุกลาม แบ่งตัวจนเกิดเป็นโรคต่างๆได้ และยังบำรุงฟื้นฟูเซลล์ต่างๆในร่างกายให้แข็งแรง กลไกที่ สอง เสริมภูมิคุ้มกัน ในกรณีที่เราป่วย ร่างกายจะสร้างเซลล์เม็ดเลือดขาว เพื่อกำจัดเซลล์โรคร้าย และเซลล์ที่ผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยสารอาหาร nucleic acid จะเข้าไปช่วยเพิ่มจำนวนเซลล์เม็ดเลือดขาว อีกทั้งเอนไซม์และโคเอนไซม์กว่า เก้าสิบห้า ชนิด ยังเสริมการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาวให้สมบูรณ์ขึ้น กลไกที่ สาม จำกัดอัตราแพร่กระจายเซลล์ร้าย ในกรณีที่โรคร้ายเกิดจากเซลล์ที่ผิดปกติในร่างกาย มีการแบ่งตัวแบบทวีคูณ Cyclic Hydroxamic Acid จะเข้าไปควบคุมการแบ่งเซลล์ร้ายให้ช้าลง ชะลออาการผิดปกติในร่างกาย เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่อยู่ในระยะลุกลาม ตราบใดที่เซลล์ยังมีการเกิดขึ้น และเติบโตในทุกๆวัน ละอองเกสรข้าวไรย์ก็ยังมีความสำคัญต่อร่างกาย เพื่อบำรุงฟื้นฟู สู้โรคร้ายด้วยร่างกายที่แข็งแรงขึ้น